ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ว เราอีกคาดอีกประมาณสักร้อยแต้มได้นะทุกคน ก่อนที่เราจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูสิว่าผมจะ ทำได้หรือไม่นะสำหรับ หนึ่งร้อยแต้มที่เหลือสุดท้ายนะทุกคน มาทุกคนดูในเกม
A bola está em jogo.
ภารกิจละหนึ่งร้อยแต้มนะ
Tailândia e Corinthians.
บาติสตูตา กาเรเบลสวยโอ้โหมาถึงกาเรเบลกู สัดก้อนนะทุกคน
Que
ซ้ายนิ่งๆนะลูกนี้
para ficar em vantagem.
เดี๋ยวผมจะใช้แผนนี้แหละขึ้นดีหนึ่ง ถ้ามันทำได้นะ
Craque!
เพราะผมก็ถนัดแผนนี้ด้วยไงทุกคน
Bom, hein, Milton? Que homem!
ถ้าผมเล่นแผนอื่นมันจะไม่ชินมือไง
Consegue se superar.
คือถ้าเล่นแผนไหนก็แผนนั้นนะ
Fica ainda mais habilidoso e
มันจะได้ทำความเข้าใจกับแผน
aberto.
การเล่นเบลกูมาเยอะ
Um gol excepcional e foi uma jogada primorosa.
หลอดม่วงไม่ติดทุกคน หาปุ่มไม่เจอ
Dos dois é impressionante. Parece que eles se entendem por telepatia, é uma conexão impressionante, é um casamento dentro de campo, um
โอ้โห ดักไม่ได้หรอวะ
lindo.
O Corinthians foi surpreendido pelo gol adversário logo no começo.
แทงไป แปะคืนเนย์มาร์ไม่ได้อีก
Esse time dá gosto de ver jogar, Milton, que bacana.
มึงจะไปไหน
Edmilson.
โอ้โหชิบหายเปเล่ สวยครับน้อยเออ
Fica com ela.
เปเล่นี่มันหาช่องดีจัดเลยนะ ผมเจอไล่ตาจัดคนเล่นกันโคตรเยอะ แล้วเจอทีไรมันก็ เล่นดีกันตลอดนะไอ้เปเล่
Está tentando abrir espaço pela direita.
เนี่ย แต่ผมกลัวที่สุดก็คือเชฟเชนโก้นะ ตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน
Abusando das bolas longas,
ผมจะ วันเชฟเชนโก้ตัวเดียว
É, eu tô vendo. Quando a bola chega no meio, já erguem a cabeça à procura da corrida.
มาติสแทงให้เนย์มา ร์
Essa é uma estratégia bastante viável, se o pessoal da frente estiver sempre disposto a fazer a corrida.
อืมมันเกี่ยว ได้ โอ้ทำได้ งั้นเนย์มาร์ผมนี่โหถ้าหลุดไปได้เมื่อกี้นี่ นับซ่องเลยนะ แต่กองหลังมันนี่ขายาวจัดทุกคน เกี่ยวบอลอยู่เลย ขอแก้ตัวดิ
Por mim não passa, ele declarou.
ถึงกับล้มเลย
A cara dele já diz tudo, né?
โยนไหม
Lançou pro companheiro.
ไม่ถึงอีก เสียงนกมันร้องดังว่ะทุก คน
Parecia que ia dar alguma coisa, mas não deu em nada.
อาจจะได้ยิน เสียงนกนะ ไม่รู้ว่านกอะไรมันชอบร้องตอนเช้าๆเนี่ย
Guerra.
รายการทันไหม
Vai ser arremesso lateral.
อืมไม่ทัน เฮ้ยผมตื่นเต้นว่ะผมใกล้จะได้ขึ้นเดทหนึ่งแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าอาถรรพ์นัด สุดท้ายจะมีจริงหรือเปล่านะ
Se você ligou a T V agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo.
แต่ ตอนนี้มันยังไม่ใช่ตาสุดท้ายไง
E o placar está um a zero.
เรายังเหลืออีกหลายตาไงทุกคน
Esta não foi pra ninguém.
สาดขึ้นได้ไหม
Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa.
A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força.
สวย มาดิ วิ่งยาว
Achou a brecha, bola enfiada.
จังหวะนี้
Olha o chute.
ส่องเองโอ้โห เฟดออกไปนู่น
A Tailândia fez um contra-ataque de manual.
ไม่เป็นไรทุกคนเวลาเหลืออยู่นะ
Cuidado, senão a gente castiga.
แค่ต้องใจเย็นๆ
Passe esticado.
โอ้โหไม่ถึง
E a defesa levou a melhor na jogada.
Dembélé.
สาดไป
Cara dele já diz tudo.
อุ้ยสวยอย่างนี้สวย
É, não foi aquele passe maravilhoso.
เนย์มาร์โอ้โห ไม่เข้าเฉย
Esta.
Com esse um a zero no placar, os jogadores não vão querer arriscar muita coisa não.
แล้วมันกูจะ โดนส่วน
Ainda mais essa altura do campeonato.
Pelé. E a defesa interrompe o ataque mais uma vez.
นี่ไงนี่เจมของมันวิ่ง เร็วอยู่แล้ว ข้อดีที่เอานี่เจมมาแทนเบนไวท์นี่คือ
Costa curta.
มันวิ่งเร็วกว่าเบนไวท์นะนี่เจมอะ
Sneijder.
แต่มันก็คมกว่าด้วย
Neymar.
ผมอยากได้แบบร่างโชว์ไทม์
Interceptou bem.
Uma aula de posicionamento defensivo.
สักร่างนะ ถ้ามันมีอะ เจมเนี่ย คือมันเล่นแล้วเข้ามือทุกคน
Boa construção de jogo, tocando pra frente e avançando.
นี่ไง ครึ่งแรกก็เอา ไปก่อนหนึ่งเมล็ดนะทุกคน
Fim do primeiro tempo. Os técnicos da situação não é desfavorável nem favorável.
ดูครึ่งหลังนี้เรา จะได้อีกกี่เมล็ด หรือเราจะโดนเอง
É preciso entender que o jogo ainda está zero a zero.
สาดไป
um a zero e nada decidido.
สวย จังหวะ นี้
Vamos ver na segunda fase o que acontece.
กระชากไว้
Opa, o segundo tempo já está rolando.
แปะไปแปะไป แปะไป
Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória.
การเบล ได้งานอย่างเดียวไม่ได้สัตว์ นี่ไงอยู่ใน
Boa marcação, acabou tomando a bola.
เกอร์ผมมันแข่งจัดทุก คน
Bela recuperação do time, esse carrinho aí foi salvador.
อือหือ ใจยัง เฮี้ยเลย โอ้โหอะไรอย่างงี้เป็นเรื่องเลย
Desarme preciso, ele foi muito bem e salvou a equipe de um contragolpe em desvantagem numérica.
สวย ชิป
Pelé!
อุ้ย โอ้โหไอ้สัตว์
Mandou na trave!
จะโดน วะ
O carrinho foi preciso, sem falta, ó. Segue o jogo. Faltou capricho aí nesta bola, hein?
ใจแม่งไม่ ดี
A troca de passes é bem rápida.
เดมเบเล่มาเยอะ
Dembélé!
สามลูกติดเลยนะ ถ้ามีลูกที่สี่นี่อาจจะโดนนะ
Belo trabalho da defesa, hein?
สวย แทงยาวๆไป
Bale. O Corinthians está deixando seus principais jogadores no campo de ataque.
เบลทำช่อง จังหวะนี้ใช้ความเร็ว
Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza.
บิดครู
E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna muito eficiente.
ไอ้ที่นี่มันรู้หรือเปล่าทุกคนว่าเราจะบิด
É o contragolpe do contragolpe, né? Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária.
อุ้ยชิบหาย ยังไง กูไม่ให้มึงหรอก
Chegou junto e conseguiu.
อุ้ย โอ้โห จะไปจ่ายให้มันสักงั้นเนี่ย โดนเลยทุกคน <coughs> ไม่น่าเลย
Cruyff!
น่าจะเคลียร์ทิ้งนะเมื่อกี้ เสือกไปจ่ายย้อนคืนให้มันอีก โอ้โห โดนเลย
É o merecido empate para esse time.
Eles estavam atrás no placar, buscaram o empate, pelo jeito podem ganhar ainda.
กินน้ำต้อง ทีแล้วนะ
Um chute bem traiçoeiro para
คอแห้ง
Que gol fenomenal!
มาครับทุกคน
A curva que essa bola fez é a maior prova de como ele pegou bem nessa pelota.
เสียงใส ขึ้นมาหน่อยนะ เมื่อกี้เสียงมันแหบไปนิดนึง
Tudo igual no placar outra vez.
มันถึงไหนกันแล้วเนี่ย
A partida vai recomeçar.
อ๋อได้มุมอะ
A partida tá boa, Milton.
ได้มา
Os dois lados estão mostrando qualidade técnica e ofensividade.
ยอดยาวๆไปลูก นี้
Ainda está tudo em aberto.
สวย
A Tailândia agora tem a chance do contra-ataque.
โถ ไม่ทัน ตันได้ไหม
É sempre uma situação perigosa.
เล่นกันรายการ สาดขึ้นหน้ามา
E não deu em nada.
Parece que ele não queria arriscar.
โอ้โหเชียมันดักเราเลย
Boa manobra da defesa para conter o ataque.
โอ้โหเป็น เรื่องเลยทุกคนเดมเบเล่ด้วย มึงยังวิ่งไวขนาดนี้เลยเลย
Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito.
วันทู
Bale. A metida de bola.
ทันไหมเนมา โอ้โหเนมากูวิ่งแซงเฉย
Vem Neymar.
เต็มข้อดีโอ้โห
A bola
เฮียแม่งชนเศร้าเฉย เต็มข้อเกินไปหน่อยนะ
Que grande jogo, hein? Muito disputado.
สวยละกาด
O empate mostra bem o equilíbrio entre as equipes.
ไปดิ
É, Milton, parece que hoje a torcida só vai poder comemorar quando acabar o jogo.
จิ้มได้ แล้วจังหวะนี้วันทู วันทูวันทู
Nas costas da zaga.
กาเล็ดเมล ไม่พลาดนะ รุ่นแฮตทริกว่าโห
A torcida no
คาราเบลนี่โหแม่งเล่นโคตรเข้ามือ
Um golaço para colocar o time na frente de novo.
สัตว์ ไปส่องมาเล่นนะ ขออีกสักลูกดิจะได้ฟังเลย
Liso.
ถ้าได้อีกลูกหนึ่งนี่ฟังเลยนะทุกคน
Ninguém segura. Um deslize momentâneo explorado sem dó.
ใจเย็นเพื่อน อุ้ย
Roubar a bola no meio e fazer um contra-ataque não é novidade.
สวยนะเออ ใจเย็นพวกไม่ต้องรีบ ยังไงก็ไม่ทันอยู่แล้ว
Termina a partida.
ชนะว่ะคนดู
A Tailândia solta um suspiro de alívio.
ไงทุก คน น่าจะได้ประมาณสักยี่สิบแต้มได้นะ
Foi sofrido.
ยี่สิบสองแต้มครับโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นพันเจ็ดแล้วนะยี่สิบสองแต้มขาดอีกประมาณแปดสิบกว่าแต้มทุกคนก่อนเราจะขึ้นดีหนึ่งนะ โอเคครับก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะทุกคนสวัสดีครับ